ป่าก็บอกว่า หมาป่าก็ เปลี่ยนร่างคุณยาย พอ หนูน้อยหมวกแดงมาบอกว่า ทำไม แขนยาวจัง จะได้เกาะ ให้ง่ายๆไง แล้วทำไมหูใหญ่จัง จะได้ยินเสียงชัดๆไงแล้วทำไมตาใหญ่จัง จึงจะได้เห็น ชัดๆไงแล้วทำไม ฟันแหลมจังจะได้กินหนูน้อยหมวกแดงไงล่ะ หนูน้อยหมวกแดงก็วิ่งวิ่ง ไปแล้ว ชาวพระก็เดินมาเห็นแล้วก็ จับ ตัวแล้วก็ จับตัวเอาไว้ได้แล้วก็ให้ไปกวาดข้างนอกในที่ นิทานนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ห้ามเข้าไปเอง ต้องดูในบ้านก่อน
ต้องดูในบ้านก่อน
ใช่